ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนบ้านหนองเชียงรอด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขตสอง คณะกรรมการการประเมินผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้แก่ นางธัญลักษณ์ทองมีศรี ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองเชียงรอด นายดุสิต บุญสนอง ข้าราชการบำนาญ และนางรุ่งนภาเอกวงศ์ ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านน้ำทิพย์
โรงเรียนบ้านหนองเชียงรอด มีข้าราชการครูที่รับการประเมินผลการปฏิบัติงานตามข้อตกลงในการพัฒนางาน วอ พี เอ ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน แปด คน ดังนี้ ตำแหน่งครู สอง คน ตำแหน่งครูชำนาญการ สาม คน และตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ สาม คน
นายวัชรพงษ์ เอกวงศ์ ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ ภาระงานสอน สิบเจ็ด ชั่วโมง กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ ประเด็นท้าทาย การพัฒนาทักษะความสามารถในการปฏิบัติเครื่องดนตรีในวงอังกะลุงประยุกต์ นายสมเกียรติ มวลชัยภูมิ ตำแหน่ง ครูชำนาญการพิเศษ ภาระงานสอน สิบแปด ชั่วโมง กลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษา และกลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ ประเด็นท้าทาย เรื่อง การพัฒนาชุดกิจกรรมการเรียนรู้ เรื่องสารเสพติด ที่มีผลต่อผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่สูงขึ้น รายวิชาสุขศึกษาและพละศึกษา โดยใช้วิธีการสอนแบบ Active Learning ของผู้เรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก นางสาวสุนันทามวลชัยภูมิ ตำแหน่ง ครูชำนาญการพิเศษ ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า ภาระงานสอน สิบเจ็ด ชั่วโมง กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี
ประเด็นท้าทาย เรื่อง การพัฒนาทักษะการคำนวณโอกาสในการเกิดฟีโนไทป์และจีโนไทป์แบบต่างๆ ของรุ่น เอฟ หนึ่ง และ เอฟ สอง
นางสาวยุวดี แสงเพชร ตำแหน่ง ครูชำนาญการ ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ภาระงานสอน สิบเจ็ด ชั่วโมง กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ
ประเด็นท้าทาย เรื่อง การจัดการเรียนรู้ในรูปแบบ Active Learning เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียนในการพัฒนาทักษะการอ่าน การเขียน ในรายวิชาภาษาอังกฤษ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก
นาย Nopparat Buranathavon ตำแหน่ง ครูชำนาญการ ภาระงานสอน ยี่สิบเอ็ด ชั่วโมง กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ และกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ประเด็นท้าทาย การพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียน เรื่องอัลกอริทึม รายวิชาวิทยาการคำนวณ ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก โรงเรียนบ้านหนองเชียงรอด โดยใช้สื่อนวัตกรรม Rescue Robot for Coding
นางสาวประภัสสิริ ลาภเชษฐา ตำแหน่ง ครูชำนาญการ ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม ภาระงานสอน สิบเจ็ด ชั่วโมง กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม
ประเด็นท้าทาย เรื่อง การพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียน ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ในรายวิชาสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม โดยใช้รูปแบบการจัดการเรียนรู้แบบ จี พี เอ เอส ห้า สเต็ป
นางสาวจีราภัค ทักโม้ ตำแหน่ง ครูไม่มีวิทยฐานะ ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ภาระงานสอน ยี่สิบห้า ชั่วโมง กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ ภาษาจีน ประเด็นท้าทาย เรื่อง การพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรายวิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง เรื่อง การอ่านและการเขียนด้วยชุดแบบฝึกเสริมทักษะ
นางสาวขวัญฤดี สวยกลาง ตำแหน่ง ครูไม่มีวิทยฐานะ ครูประจำชั้นอนุบาล สาม ภาระงานสอน ยี่สิบห้า ชั่วโมง กลุ่มสาระการเรียนรู้ปฐมวัย
ประเด็นท้าทาย เรื่อง การส่งเสริมการพัฒนาด้านสติปัญญา ส่งเสริมทักษะการอ่านโดยใช้คำพื้นฐานปฐมวัย